สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูพลังงานความรักของคนโสด ที่กำลังรอคอยเนื้อคู่ soulmate กันนะคะ เหมือนคู่ครองของคุณกำลังจะปรากฏตัวแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นเรือนชะตาที่ 7 นะคะ เรือนชะตาที่เกี่ยวข้องกับการแต่งงาน คู่ครองคู่ชีวิต คนที่จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันไปในระยะยาวอะค่ะไพ่10เหรียญความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคง เป็นการสร้างร่วมกันนะคะ สร้างครอบครัว สร้างบ้าน สร้างธุรกิจ ทำสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงร่วมกันนะคะ พลังงานของคนคนนี้ดูเป็นพลังงานของคนที่ใจดีนะคะ ไพ่ The Moon เป็นตัวแทนของความเป็นแม่นะคะไพ่ The Moon เนี่ย The Sun จะเป็นคุณพ่อเนาะ ไพ่ Temperance ไพ่ What to Expect ของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ใจดีใจเย็น อยากดูแลอยากปกป้อง emotionally ค่ะ เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ไพ่ราศีพิจิกนะคะ เป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง transformation มีดาวพลูโตนะคะ เป็นดาวที่เป็นเจ้าของราศีเนาะ พลูโตเนี่ยจะให้พลังงานของ powerful change นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังนะคะ เปลี่ยนไปเลย พลิกสถานการณ์ไปเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ทาโร่ของคุณเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาดูเหมือนคุณอยู่ในช่วงเวลาของการพักผ่อนไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหา สี่เหรียญ อยู่ในสถานการณ์อยู่ใน energy ที่หวงแหนพื้นที่ของตัวเองนะคะ เก้าไม้พื้นฐานดวงสร้างกำแพง ค่อนข้างที่จะดูปกป้องตัวเอง 7ไม้ เหมือนพักผ่อน พักตัวเองจากเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในชีวิตนะคะ แต่ดูเหมือนเรื่องราวกำลังจะพลิกเปลี่ยนแปลงไป มาดูไพ่ขยายความกันนะคะ สี่เหรียญ ห้าดาบ 7 ดาบ มีพลังงานที่ไม่รู้สึกว่าคุณเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาในชีวิต ด้วยตัวเองค่ะ บางคนเหมือน มีพลังงานของการเก็บตัวนะคะไพ่7ดาบ อาจจะมีพลังงานที่ไม่อยากให้ผู้คนมารับรู้เรื่องราวของคุณ คุณไม่อยากรับรู้เรื่องราวของใคร มีพลังงานของคนที่เก็บตัว The Tower นะคะ สถานการณ์จะ พลิกนะคะ เปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังมือ พลังงานที่เข้ามาเนี่ยจะดูปุบปับกระทันหัน คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดที่กำลังมองหาความรักความสัมพันธ์ เป็นสถานการณ์ที่ดู unexpected นะคะ อัศวินถือดาบเนาะ เป็นอัศวินที่ รวดเร็วนะคะ เป็นลมไพ่ดาบ 8ถ้วย 7เหรียญ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาเข้ามา support คุณนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องการเงินนะคะ ไพ่7เหรียญ เข้ามาเป็นเหมือน รางวัล ไพ่7เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของ การเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ หลังจากที่รอมาเป็นระยะเวลานาน คุณกำลังจะได้รับสิ่งดีๆจากใครบางคนที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ บางคนอาจจะได้มีการโยกย้ายถิ่นฐาน8ถ้วย เดินทางออกห่างจากบ้านนะคะ จากครอบครัว 8ถ้วยเนี่ยมันต้องตัดใจตัดความรู้สึก กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง ไพ่3ไม้ไพ่สภาพแวดล้อมนะคะ ราชาถือถ้วย 2ถ้วย ไม่รู้สึกว่ามันมีภาพที่เขามองเห็นคุณนะคะ มองเห็นคุณก่อน ไม่รู้สิ อาจจะไปเจอกันในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง แล้วเขาเห็นคุณ แล้วเขาถูกใจคุณนะคะ ตกหลุมรัก ราชาถือถ้วย ไพ่2ถ้วยเนี่ย เป็นความรู้สึกที่ ให้ความรู้สึกของเนื้อคู่โซเมตนะคะ เรือนชะตาที่7เนี่ย เป็นพลังงานของเนื้อคู่นะคะ 2ถ้วย แต่รู้สึกว่าเขาจะเห็นคุณก่อนนะคะ เขาอยู่ในที่ที่ มองเห็นก่อน ดูเหมือนจะเป็นพลังงานของเขาที่ จะเข้าหาคุณก่อนนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ ขยายด้วยไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก พลังงานของคนคนนี้ค่ะ จะไม่เหมือน ประสบการณ์ที่คุณผ่านมาในอดีต ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีต ให้ความรู้สึกที่ แตกต่าง คุณจะรู้สึกได้อะค่ะ ไพ่ Death เป็นพลังงานของการตายแล้วเกิดใหม่นะคะ เนี่ยเป็นพลังงานของชาวราศีพิจิก เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนชีวิตนะคะ ความรักที่คุณเคยสัมผัสมา คุณเคยรู้จักมาในอดีตเนี่ย จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้จะมีแต่ความใจดี ความอ่อนโยน ความใจเย็น พื้นฐานดวงไพ่เก้าไม้ มีภาพของการที่ไม่รู้สึกว่า ตอนนี้คุณเห็นอนาคตของตัวเอง คุณเห็นภาพ หนทางชีวิตของตัวเอง ความสำเร็จของตัวเอง เป้าหมายชีวิตของตัวเองนะคะ ไพ่หกไม้ ไพ่ของความสำเร็จ แล้วเหมือน คุณกำลังเดินอยู่บนหนทางนั้นนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่จะเป็นอะไรก็ตามนะคะ เหมือนคุณมาถูกทางแล้ว ไพ่แปดไม้ ไพ่ของการเดินทาง บางคนมีการคิดวางแผนที่จะ ออกเดินทางไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศนะคะ ไม่รู้สึกว่าหนทางที่คุณกำลังเดินอยู่ นำพาคุณไปพบเจอกับคนคนนี้ สถานการณ์หรือโอกาสอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิต สิ่งที่คุณเลือกคว้าเอาไว้ โอกาสที่เข้ามาอาจจะมีหลากหลาย แต่สิ่งที่คุณเลือกอะค่ะ จะนำพาคุณไปพบเจอกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนาะ ไม่ว่าคุณจะ ไม่ได้รู้สึกว่า มันจะเป็นสิ่งที่จะสามารถนำพาคุณไปพบเจอความรักความสัมพันธ์ได้ก็ตามนะคะ เหมือนเป็นภาพที่คุณก็ใช้ชีวิตของคุณเป็นปกติอะค่ะ ไพ่10เหรียญในอนาคตอันใกล้ 9ถ้วย ไม่รู้สึกว่าภาระหน้าที่ บางอย่างที่คุณแบกรับเอาไว้ที่ณตอนนี้คุณอาจจะแบกรับเอาไว้ทั้งหมดคนเดียว จะ รู้สึกเบาบางลงเหมือนคุณจะรู้สึกสบายใจสบายตัวมากขึ้น 9ถ้วยนะคะ กับการได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จะมีเรื่องมีเวลาว่าง มีความคิดไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาให้คุณได้ ลองทำในสิ่งที่คุณอาจจะอยากทำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยอยากทำในช่วงวัยเด็ก จะได้ทำนะคะ มีความคิดมีไอเดียเยอะแยะมากมายเข้ามาในหัวนะคะ เหมือนคุณได้พัก ได้มีเวลาได้ พัก มีเวลาเป็นของตัวเองจริงๆนะคะ เมื่อคุณมีคนคนนี้ แปลกไหม <laughs> เมื่อคุณมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิต ทำให้คุณได้ มีเวลาพักผ่อน แล้วก็โฟกัสกับ ความชอบงานอดิเรกของตัวเองได้อะค่ะ ไพ่ สี่ดาบ เนี่ย เหมือนพลังงานของคุณอยู่ในโหมดพักผ่อน และเป็นการพักจริงๆ เป็นการพักที่ ไม่รับพลังงานจากคนอื่นเข้ามา แล้วก็ไม่ให้คนอื่นมารับรู้พลังงานเรื่องราวในชีวิตคุณ ไพ่8ดาบเป็นไพ่ของการปิดกั้นนะคะ เป็นการพักผ่อนพลังงานของตัวเองจริงๆ ไพ่คำแนะนำนะคะ เป็นไพ่สี่ไม้เนาะ ไพ่ของความมั่นคง การเฉลิมฉลอง การแต่งงานนะคะ บางคนมีพลังงานที่คุณกลัวการแต่งงาน กลัวการ สร้างครอบครัว ราชินีถือไม้ 3เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของการ วางแผนร่วมกันเนาะ ไม่ต้องกลัวนะคะ บางคนเนี่ย คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณมีไอเดียอยู่ในหัวว่า ชีวิตของคุณณวันนี้คุณต้องการอะไร การสร้างครอบครัว การ มีลูกหรืออะไรแบบนี้อาจจะไม่ใช่ priorities ที่อยู่แรกๆอะนะคะ สำหรับคุณนะเนาะ ไม่ใช่ สิ่งสำคัญที่คุณต้องการในช่วงนี้ แต่ว่าคุณสามารถคุยกับเขาได้ค่ะ สามารถหันหน้าคุยกันวางแผนอนาคตร่วมกัน ราชินีถือไม้ใบนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเขาจะ เคารพการตัดสินใจของคุณ บางคนไม่รู้สึกว่าเหมือนคุณไม่อยากมีลูกนะ เหมือนเขาจะเคารพ พลังงานของคุณ การตัดสินใจของคุณ ความต้องการของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะเคยพบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ หึงหวง ขออภัยนะคะ เสียงรถ บางคนเป็นพลังงานของคนที่ชอบแต่งตัวรักสวยรักงาม พลังงานของคุณเนี่ย อาจจะเคยโดนบังคับไม่ให้แต่งตัวหรืออะไรแบบนี้ ทำให้คุณเหมือนวิตกกังวลไปก่อนไพ่เก้าดาบเนี่ย ว่าจะการแต่งงานหรือการ settle กับใครสักคนเนี่ย จะเป็นการ ปิดกั้นอิสรภาพของตัวเองหรือเปล่า อย่างที่เมย์บอกพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ การมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตกลับทำให้ คุณได้ มีเวลาผ่อนคลาย กับตัวเองมากขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่รู้สึกสบายใจมากๆนะคะ 9ถ้วย เป็นพลังงานของ ความรู้สึกพึงพอใจในพลังงานของตัวเองนะคะ 7ไม้ 5ถ้วยนะคะ เนี่ยบางคนเกิด ได้รับประสบการณ์ความผิดหวัง บางอย่างมาจากในอดีตนะคะ ไพ่5ถ้วย 3ถ้วยที่ล้มลงคุณยังจำ คุณยังจดจำพลังงานเหล่านั้นได้ แล้วคุณก็เลยอยู่ใน energy ในโหมดที่ เป็น self defense กำลังปกป้องพื้นที่ของตัวเองไม่ให้ใครเข้ามาควบคุมบงการหรืออะไรแบบนี้ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่ของชาวราศีเมถุนเนาะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่คู่ครองของคุณ The World บางคนอาจจะมีดวงสมพงษ์กับชาวต่างชาตินะคะ ไพ่ The World เป็นไพ่ของการเริ่มต้น chapter ใหม่ เป็นการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่นะคะ มีเรื่องราวใหม่ๆ การผจญภัยครั้งใหม่ เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเหมือนไม่รู้สึกว่าราชาถือเหรียญ เหมือนเขาจะคอย support คุณอยู่ข้างหลัง เขาจะให้ความรู้สึก มั่นคงให้กับคุณว่าไม่ว่าคุณจะ ทำอะไรอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวล้ม ไม่ต้องกลัวผิดพลาด คนคนนี้เขาพร้อมจะ support คุณโดยเฉพาะ financial อะค่ะ financial support support ในเรื่องของการเงินให้คุณรู้สึก สบายใจ จะลองผิดลองถูกกับเรื่องอะไรคนคนนี้พร้อมที่จะให้คุณเรียนรู้ มีความสุขอะค่ะ ให้คุณได้เรียนรู้ไปข้างหน้าอย่างมีความสุข เป็นพลังงานที่น่ารักนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้ จริงๆตอนเปิดไพ่ ธีมไพ่ของคุณไพ่ Scorpio ขึ้นมา ไพ่ Death นะคะ เป็นไพ่ของการตายแล้วเกิดใหม่เนาะ ตอนแรกมันไม่แน่ใจว่าเป็นพลังงานของคนเก่าๆหรือเปล่า แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เนื้อคู่ Twin Flames ด้วยนะคะ ไพ่สีไม้เนี่ย ไพ่ ของเนื้อคู่ Twin Flame บางคนถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองที่ผ่านมา ผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ดู เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างหนักหน่วงมาก่อนเนี่ย คนคนนี้อาจจะกลับเข้ามาเป็นพลังงานใหม่นะคะ เนื้อคู่ Twin Flame ของคุณนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเนื้อคู่ Twin Flame อะเนาะ มาดูไพ่ คำแนะนำให้กับความรักของคุณกันนะคะ Receive with love and appreciation ให้รับมาด้วยความรู้สึก ยินดีเต็มใจ รู้สึกขอบคุณนะคะ เนี่ยเขา พร้อมที่จะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ Romance เดี๋ยวจะเข้าไป สู่โหมดของ เข้าสู่ romantic mode อีกครั้งหนึ่งนะคะ Like attracts like พลังงานที่เหมือนกันก็จะดึงดูดพลังงานที่เหมือนกันเข้ามานะคะ ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้เขามี พลังงานของคนที่มองตาแล้วรู้ใจนะคะ คนที่เข้าใจคุณพยายามจะเข้าใจมุมมองของคุณโดยที่คุณไม่กลัวไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่รู้สึกว่าบางคนมีความกลัวความกังวล คนคนนี้เหมือนเขารู้ด้วยซ้ำว่าคุณมีความกลัวความกังวลเรื่องอะไร เขาจะพยายามให้คุณพูดให้คุณอธิบาย เพื่อที่จะแชร์มุมมองกันแล้วหาทางออกร่วมกันนะคะ เขาไม่ใช่พลังงานที่จะเข้ามา judge คุณ มาดูไพ่คิวปิดมีอะไรอยากจะบอกให้กับพลังงานความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Cupid begins anew จะมีการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นชีวิตรูปแบบใหม่นะคะ Cupid returns นั่นแหละสำหรับบางคนที่เป็นเนื้อคู่ Twin Flame นะคะ ไม่รู้สึกว่าพลังงานก็ยังคง intense อยู่ พลังงานของคุณ จะเป็นส่วนน้อยน้อยมากๆนะคะ ที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะที่จะเป็นเนื้อคู่ Twin Flame ที่จะวนกลับมานะคะ แต่ก็มีโอกาส Cupid is mending hearts Cupid กำลังจะพยายามซ่อมแซมหัวใจนะคะ หัวใจสองดวง โดยการเชื่อมเข้าด้วยกัน บางคนเขาอาจจะมีประสบการณ์ไปเจอประสบการณ์ร้ายๆมาเหมือนกัน แล้วเขาก็เลยเกิดความเข้าใจที่ตรงกันกับคุณนะคะไพ่มาตรงกันเนาะเข้าใจความต้องการของตัวเอง เข้าใจการอยู่ในสถานะของคู่ชีวิต คู่ครอง partner ของใครสักคนนะคะเขามีประสบการณ์มาแล้ว เขาเข้าใจแล้ว รู้จักดีลกับอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์มีพลังงานของคนที่มีความเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ทั้งคุณและเขาเลยดูไพ่คำแนะนำกันไหมให้คำแนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้หน่อยค่ะ ให้คำแนะนำ Third party situation บางคนถ้าเป็นพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flame เนี่ย เขาเคย มีสถานการณ์บางอย่างที่ มีบุคคลที่3เข้ามา ดึงรั้งพลังงานของเขา ให้เหมือนเป็นหนึ่งในอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ กับสถานการณ์ที่ผ่านมาในอดีต ไม่ว่าเขาจะ บอกคุณหรือไม่ก็ตามเนาะ Third party ในที่นี้อาจจะไม่ใช่มือที่3หรืออะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนครอบครัว สังคมที่ทำงาน belief อะค่ะ ความเชื่อ วัฒนธรรมที่ ดึงรั้งให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นั้นมันยาก ถ้าเป็นพลังงานของคนเก่าที่วนกลับมาเนี่ย พลังงานของคนคนนี้จะ มาด้วย energy ของคนใหม่นะคะ Actions speak louder than words ให้ดูที่การกระทำของเขานะคะ ถ้าเป็นคนเก่าก็จะเห็นว่าการกระทำวิธีที่เขาปฏิบัติกับคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ถ้าเป็นคนใหม่ๆก็จะ ถ้าบางคนที่ไม่มีเนื้อคู่ Twin Flame ไม่เคย อยู่ในความสัมพันธ์ของเนื้อคู่ Twin Flame มาก่อนเนาะ ก็จะเป็นพลังงานของคนใหม่ที่ New Love นะคะ ที่จะ ไม่เหมือนกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ที่คุณประสบพบเจอมาในอดีตเลย เขาจะแตกต่างมากๆ แล้วก็ New Love นะคะ A new chapter begins เรื่องราวบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละดูเหมือนพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้จะมีทั้ง พลังงานของคนเก่าและคนใหม่เนาะ แต่ว่าดูเป็นพลังงานของคนใหม่ซะส่วนใหญ่นะคะ ความรู้สึกที่ได้มาเนาะ แต่ต่อให้เป็นพลังงานของคนเก่าก็จะ มี energy เป็น new energy ค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเขาเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วอะไรแบบนี้ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย